หมกเห็ดพี่น้องมันหมกเห็ดขอนครับมันเป็นดอกใหญ่ๆเห็ดขอน ขาใหญ่ๆครับ เครื่องเขาเตรียมเรียบร้อยแล้วตะไคร้ ผักอีตู ผักกระแยงต้นหอมเนี่ย พริกเรียบร้อยครับ หั่นตะไคร้ตำพี่น้อง ครับหอมแดง ตะไคร้หอมแดงพี่น้องเกลือใส่นิดนึงครับ พริกตามใจชอบพี่น้อง มักเผ็ดบ่ ชูรสพี่น้องใส่ชูรสจักหน่อยหนึ่งปรุงซะก่อนครับ น้ำปลาน้ำปลาประมาณช้อนหนึ่งครับ
บ่ใส่หลาย
ปลาแดกนิดนึงพี่น้อง น้ำปลาแดกจักหน่อยหนึ่ง
หมกปลาเห็ดหัว
ผักอีตูกับผักขะแยงนะพี่น้องให้มันหอม หมกเห็ดขอนพี่น้อง
หลายโพด
สองหมกยันบ่พออยู่พออยู่บ่
บ่ บ่พอดอก เอาใบกล้วยหมกมา แต่หมกอันนี้มันบ่เป็นหยังดอกมันอัน นี่เฮ็ดตุ่มปุ่มเขาแหน่มันเป็นใบตองแล้ว เดี๋ยวมันก็ยุบลงคราวเดียว
หมกตองสาด
ทางใต้ก็บ่ได้
ไต่ลงไปก่อนนิดนึง เออเนียบเข้าไปอีกหน่อยนึง
เอาอันนั้นมา เอาแนวอันนั้นมาตั้ง
ฟังนี่ เอ๊ะ ตั้งไฟหมกพี่น้อง หมก เตาถ่าน เกือบชั่วโมงได้พี่น้องเฮาหมก หมกมันสุกๆครับ ควัน หอมหอมพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆครับ ควันออกมาเนี่ยครับหอมใบตองหอม นี่ครับเดี๋ยวเราสิมาเปิดให้เบิ่งครับ เราสิมาเปิดให้เบิ่งพี่น้อง ปึ๊บ ตั้งกล้องดีๆกัน หอดบัดนี้ เปิดบ้าง หมกเปิดบ้าง หมกเห็ดขอนพี่น้องหมกใบตองครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ต้องสาด
ต้องสะต้องสะ นี่ครับ
สอนดีว่า สอนในกระดาษ
โอ้ยหอมขนาดพี่น้องเลย หอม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  เป็นดอกเอาไปตอกเป็นดอก นี่ครับนี่ครับหอมขนาด
เอาสอนมาเกี่ยวไว้ ควันตัวตัว
สองสามหมกพี่น้อง นี่ครับ หมกเห็ดขอนครับ
เบิ่งสิ
เปิดกล่องเขามาสิมึง เป็นเลย
ใส่ได้ บ่เข้ม
แซ่บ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 มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หมกเห็ดขอนครับ อืม
โอ้ยร้อน
ปิ้งไก่มากินน้ำเนี่ย พอดีให้พี่น้องพอดี
กินบ่ได้มันร้อน
เต้นฮอต อืม ครับครับพี่น้อง มาครับมา